ความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาหรือว่าอุโมงค์ลอดทะเลสาบสงขลาบริเวณท่าแพขนานยนต์สงขลาตอนนี้เริ่มจะชัดขึ้นนะครับล่าสุดนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็เรียกประชุมคณะทำงานศึกษาความเหมาะสมในเบื้องต้นเพื่อที่จะวางกรอบการทำงานศึกษารายละเอียดต่างๆอย่างรอบด้านรวมถึงความคุ้มทุนโดยมอบหมายให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องนี้ซึ่งจะมีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตด้วยครับ
ศึกษาความเป็นไปได้ ทางวิศวกรรมที่จะสามารถก่อสร้าง ศึกษาความคุ้มทุนคุ้มค่าทางด้านเศรษฐกิจหรือเศรษฐศาสตร์ ในหลายๆจุดที่คณะทำงานชุดนี้ ได้ตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะ วางกรอบในการที่จะให้ คณะทำงานชุดย่อยๆเนี่ยไปศึกษาในรายละเอียดนะครับ
นอกจากนี้ก็จะดำเนินการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนครับเพื่อให้มีส่วนร่วมกับโครงการแต่ก็เชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะเห็นด้วยเพราะว่าช่วยให้การเดินทางจากเมืองสงขลากับสิงหนครสะดวกแล้วก็เร็วขึ้นในช่วงเร่งด่วนลดปัญหาการจราจรแออัดแล้วก็การรอแพขนานยนต์เป็นเวลานานแล้วก็ยังถือว่าเป็นจุดขายใหม่ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดอีกด้วยครับ